ในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่ากลุ่มกบฏฮูติในเยเมน ได้ใช้มิสไซล์ยิงโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ตอนกลางของอิสราเอล จากนั้นระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้ทำการยิงสกัดกั้น ในระหว่างที่ มิสไซล์จะพุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่อิสราเอล ตามการรายงานได้ระบุว่ามีการโจมตีสองครั้ง เสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศในอิสราเอลได้มีการส่งสัญญาณแจ้งเตือนให้ประชาชนอิสราเอลได้ปฏิบัติตนตามหลักการในด้านความปลอดภัยในระหว่างที่ มีเสียงสัญญาณเตือนภัยการโจมตีทางอากาศเกิดขึ้น หลังจากที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลได้พุ่งทะยานเข้าทำการสกัดกั้นมิสไซล์ของกลุ่มกบฏฮูติเยเมน ก็มีรายงานว่า มีชิ้นส่วนของมิสไซล์ได้ร่วงหล่นใส่ บริเวณสนามบินนานาชาติเบนกูเรียน จึงทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของสนามบิน ได้ใช้รถยนต์วิ่งไปเพื่อตรวจหาชิ้นส่วนของมิสไซล์ ฮารัญญานับทาลีนักข่าวทหารของอิสราเอลได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ในสนามบินนานาชาติเบนกูเรียนได้นำรถยนต์หลายคันเพื่อเข้าทำการตรวจสอบบริเวณรันเวย์ภายในสนามบินนานาชาติเบนกูเรียน หลังจากที่มีรายงานว่าชิ้นส่วนของมิสไซล์บางชิ้นส่วนได้ร่วงหล่นใส่ภายในพื้นที่สนามบิน